เด้อปากกำสินอกใจเมียเศร้าเด้ออย่ามาหลังคันสิเป็นเวรกรรมคนสิว่าเอานินทา หล่อสำใดน้องก็บ่เอาดอกว่าต้องมาหยอกเอามีปัญญาเป็นผู้ว่าเขาเมียไอ้สิลำบากบ่เอาผัวไปให้เป็นเบาสายตาเด้อนายไปนะ เด้อผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมีแฟนบ่เอาเด้อเอ้ย ปาเมียมาเลยปาเมียมาเลยอายใจบ่ใจบ่ลำลำหล่อหล่อน้องแล้วว่ามันเชยอย่ามาคุกก่อนมันบ่ได้อายเอ้ยอยากได้อีหลีปาเมีย สิทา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 เด้อเอ้ยบ่าวไม่ป่าเมียมาโซโลจ้า ปาเมียมาเลยปาเมียมาเลยอายใจบ่ใจบ่ลำลำหล่อหล่อน้องแล้วว่ามันเชยอย่ามาคุกก่อนมันบ่ได้อายเอ้ยอยากได้อีหลีปาเมียพี่มาเลยสิทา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 เด้อเอ้ยบ่าวไม่ป่าเมียมา ธิดาอย่าหาทำจังสี ธิดาอย่าหาทำจังสี หากอีหลีบ่มีคนเบาว่าแต่ปาเมียมาก็ยินดีคบอายใจเจ็บเป็นบ่นอไอ้กาเห็นบ่ละคำขอเอาไว้ อายใจไม่ทำตาม ปาเมียมาเลยอย่ารอสามาปาเมียมา โลดเด้ออาย
สวดสว
เสียงว่ามือสวดสวดจ้า
ด
ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อ วันนี้เสียงงานสิบเต็มร้อยนะคะเด้อขอโทษขออภัยบ่พอแม่ เอฟ ซี ด้านหน้าเวทีหลายๆนะคะเด้อ จังได้เปิดวงไม่วงสอง
เออ
ผันมาเอาไก่มานำมาเทื่อนี่
ไก่อยู่
วันนี้หนูไม่ได้มาตัวคนเดียวนะจ๊ะแม่จ๋าพ่อจ๋า
อืมอืม
วันนี้มีไก่มาด้วย
ไก่อยู่ใส่อูหาว่าอะไรบ่มีหรอก
โอ้ยวันนี้ตาสะอ่อน
สอนหยัง
คนบักหลายในมึงตีหลัง
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
อันดูสังเกตด้านหน้าเวทีพี่แตงโมปฐมมาด้วยใช่ไหมจ๊ะอ่ะส่งเสียงหน่อยจ้าที่รักจ้า โอ้
โอ้
พี่วัดก็มาใช่ไหม โอ้ สุดยอด เดี๋ยวสอนแต่สุดอันนั้นพี่แตงโมนี่แม่
นี่
แม่เสือสาวอีหลี โอ้สุดยอด มาเบิ่งหมอลำเด้อบ่แม่นมาล่าเหยื่อ
หักแพงกันครับ
สุดยอดอีหลี
สุดยอด
ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ขอบพระคุณการตอบรับด้วยค่ะเด้อขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะเด้อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะคะ เปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแมนค่ะ
ใช่ อย่าลืมมาให้กำลังใจนำครับ
แมนค่ะพาดให้รถแฮกับบ่ท่านกลับ
ที่รถแห่กับท่านครับ
แมน
ครับ
พาดโถ
สงสัยจะอยู่วงอีหลาเตยล่า อ่า
หอบฝันบอกค่ะ
อ๋อหอบฝันโอ
โอเคค่ะคุณแม่จ๋าเดี๋ยวจะให้ตามคำขอนะคะเด้อ
้ เดี๋ยวจัดให้ตาม
ไปอาจารย์ไป
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับผมเจ้าของรถทะเบียนขอไข่วอแหวนหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งนครราชสีมาช่วยขยับรถให้ด้วยนะครับ
เด็กตาดำๆก่อนวุฒิมสามจบกศน ภาพจำแค่หน้าแม่พ่อ กับน้องที่ยังลำบาก ก็เดินตามฝันก็หวังสักวันให้คนที่ฮัก ได้มีที่พึ่งที่พัง ให้ชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจังทำเก็บวุฒิมสามดังน้ำเสียงใจที่มี บอกกับความฝันลองทำทุกงานในเส้นทางนี้ ตักสุนเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวงพร้อมกันจ้า สุดยอดนะจ๊ะหน่วยงานฟ้ามันดาลหากฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ดีใจ ฉันยืนงงหัวหน้าวงเรื่องเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลา หมอลำหมอลองได้บ่ ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บ่ขึ้นมาพอเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำเรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเทื่อมี เอฟซี น้ำเขา ขอบพระคุณกำลังใจดานาเวทีเด้อจ้าเด้อขอบพระคุณบ้านฮักทุกหลังนะคะที่คอย support และให้กำลังใจอีหลามาตลอดขอบพระคุณพลังเงียบ เอฟ ซี พลังเงียบทุกคนค่ะที่เป็นแรงเชียร์แรงใจอีหลาสู่มาตามฝันในมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ เอาคุณพ่อคุณแม่จ้าลองได้ซอยอีหลาลองเด้อค่ะเด้อ ร้องกันนะจ๊ะ หอบเอาความฝัน จบอยู่หลัง เหมือนฟ้ามันดาน อากาศเหงารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง ในใจ ผมยืนงงว่าหัวหน้าวงรักเราวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นหาอีลาพอลำพอลองได้บ่ ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บ่ขึ้นมาพอเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆที่เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเทื่อมี เอฟซี น้ำเขา กราบลง ลงมา เอาไปเสียน้ำตา ผู้หอบฝัน มาลัง
สวดสวดครับ สุดยอด
โอ้ย คือหอนคือเอาคักแท้น้อ
เปื่อยเลยบ่ลูก
เปื่อยแล้วจ้ะไหลทั้งเสียงทั้งเครื่องสำอางนี่ไหลเบิดแล้ว
หน้าว่าแมวเกียบน้ำหมอกว่าจะ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณพี่น้องแฟนๆนะครับบัตรทุกใบหัวใจทุกดวง โอ้ผม ฝากก็ออกเลยครับก็คิดว่ากำลังใจสิหลายปานนี้ นะครับ ขอฝากนะครับ หมอลำเพลินปีแรก หมอลำเพลินน้องไม้ฝากไว้ในใจครับ สายเลือด พอสงกรานต์แม่สุภาพนามวงศาครับ ดี เอ็น เอ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ซึ่งวงนี้ครับเป็นการก่อตั้งของผมกับผู้ชายคนนี้นะครับ